เอ้า จ๊ะเอ๋ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง เจอกันอีกแล้วค่ะ กับดิฉันหมอลำเพชรา พระธาตุขามแก่นจงอาง พระร่างสอดแจ้งค่ะ มื้อนี้อุปกรณ์พร้อมแล้วค่ะ เข้าสวนคือเก่า แต่ว่าสวนนี้อีกสวนหนึ่งค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ฮกคักพี่น้องเอ้ย สวนนี้ฮกหลาย เฮาสิไปเบิ่งว่าสิมีผลผลิตอิหยังเฮาเก็บบ่นะคะ สำหรับสวนนี้นะคะ อันนี้คือสวนหลังบ้านนะคะ สวนบ้านนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วไปเบิ่งกันเลยค่ะว่าสิมีอิหยังบ่ หลักๆ อะ ตั้งใจว่าสิมาเก็บบักเขียบล่ะ บ่รู้ว่าสิมีหมากบ่ ไปเบิ่งกันเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ไปเนาะ ไปสังเกตเบิ่งว่ามันสิมีหยังให้เฮาเก็บบ่ พุ้น เบิ่งความฮกของสวน โอ้ย อัศจรรย์คัก ฮกคักบ่ พุ้น สวนผักหวาน อันนี้คือสวนผักหวานค่ะ แต่ว่าบ่เห็นหยังแล้ว เห็นพุ้น นี่อีกสวนหนึ่งค่ะ อันนี้สวนกล้วยค่ะ นี่กกบักข้อ บ่มีหมากดอกบักข้อก็ได้ นี่เฟอร์รารี่ดิฉันค่ะ นี่ พี่น้อง นี่ก็ฮกคัก ตะคงตะไคร้มีครบ นี่ ไปเบิ่งสวนนี่ นี่ สิมีอีหยังให้เฮาเก็บเฮากินบ่พี่น้อง ไป สองสวนนะคะ ฟากทางเลย ดูผักหวานก่อนนะคะ ดูผักหวานก่อน ผักหวานไม่มียอดค่ะ ไม่ได้มาลิดใบออกค่ะ นี่ ผักหวานค่ะ บ่ได้มาลิดใบออก บ่ได้มาหูดใบออกเนาะ อันนี้บักเขียบ นี่บักเขียบบาดนี่ เนี่ย นี่ บักเขียบ บักเขียบ ใส่ล่ะ พุ้น พุ้น น้อยๆ อยู่ บ่ทันตาตีอยู่พี่น้อง โอ้ อันซุมมันตาตีมันก็เน่าแล้วเนาะ นี่มันเน่า พี่โยดถิ่มหมดพี่น้อง โอ้ย เสียดายแท้ โยดถิ่มหมด โยดถิ่มหมด นี่น้อยๆ อยู่ เอ้ย อันนี้หมากหยังนี่ อันนี้ลิ้นจี่ ลิ้นจี่ค่ะ ลิ้นจี่ ลิ้นจี่ อันนี้มีไหมนี่ ตาตีบ่นี่ ก็บ่ตีคือเก่าค่ะ เอา คือบ่งาม คือบ่มีบักเขียบบักเขิบ พี่เต็มอยู่พี่ โอ้ย นี่แนวดิฉันชอบค่ะ โอ้ย นี่เด้ มีอยู่ มีอยู่พี่น้อง เห็นแล้ว เห็นแล้ว นี่ นี่ โอ้ย มันสุกแล้ว สุกคาต้นแล้ว โอ้ย บ่ไหวดอก นี่ โอ้ย นกเจาะแล้ว นกเจาะแล้วพี่น้องนี่ นกเจาะ บ่ได้กินดอกค่ะ นกเจาะแล้วค่ะ นี่ แนวที่ฉันมัก โอ้ย พุ้นดิ พุ้นดิ หน่วยหนึ่งแม่นบ่พุ้น นี่ แม่น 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 นี่ โอ้ นี่ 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 อันนี้นกเจาะไปนี่ เห็นบ่พี่น้อง โอ้ย นี่สุกพอดี เน่าบ่นี่ เน่าบ่ค่ะ เน่าบ่ มะเขียบเป็นหยังจั่งเน่าฮึ หนอนหลายแท้ นี่แนวที่ฉันมัก นี่พี่น้อง มันคือเบอร์รี่ค่ะ เบอร์รี่อีสานค่ะ เบอร์รี่อีสานหรือลูกตะขบค่ะ หวานชื่นใจ แซ่บ สาวจงอางมักค่ะ บักตะกบ วิตามินเอสูง บำรุงสายตา บักตะกบ เดี๋ยวค่อยมาเก็บกันแล้วกันค่ะ ไปต่อเด้อ ไปต่อ เพีย ป๊าด พี่ แดงเต็มอยู่พุ้น เต็มอยู่ เดี๋ยวจั่งมาเก็บเนาะพี่น้องเนาะ ไปเอาใบตองกล้วยมาใส่ก่อน มาหยิบกระทงก่อน หาซอยกันเด้อพี่น้อง หาซอยกัน เออ บักเขียบเปียงจั่งเน่าวะ ผักหวาน นี่ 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 เห็นแล้ว เห็นแล้ว นี่ เอาโลด ตาบ่ตีปานใด แต่ว่าย้านมันเน่า เก็บเอาเลย เนาะ เดี๋ยวมันจะบ่ได้มาสวนบ่อยๆ นี่อีกหน่วยหนึ่ง นี่หน่วยหนึ่งพี่น้อง โอ้ย นี่ก็บ่ทันตาตีปานใด นี่ก็บ่ทันตาตีปานใด เดี๋ยว เอาไว้ซะก่อน นี่ หน่วยนี่เด้ นี่ได้แล้ว ตาตีแล้ว นี่เห็นบ่ บักเขียบตาตีเป็นจั่งซี้เด้อพี่น้อง บักเขียบแก่ นี่เทียบกันเลย ระหว่างหน่วยแก่กับหน่วยบ่แก่ นี่เทียบกันเลย หน่วยแก่นี่ ตามันสิขยายขยาย เนี่ย หน่วยบ่แก่ หน่วยบ่แก่ตาสิชิดๆแบบนี้ ปุ่มมันสิชิดๆแบบนี้ แต่ว่าหน่วยแก่ปุ่มมันสิห่างๆแบบนี้ จะมีร่องความห่างระหว่างปุ่มมันนะจ๊ะ เออ สังเกตดีๆเด้อ บ่แม่นเก็บบักเขียบอ่อนไปบ่มเด้อพี่น้อง แต่ว่าคันปล่อยให้แก่คักกะบ่ดีเนาะ มันบ่ได้ห่อ หนอนหลาย นี่เด้ อันนี้ก็บ่ทันได้แก่ปานใด หน่วยนี่สุกแล้วพี่น้อง โอ้ย น้อยๆหนึ่งก็สุก เออ บักเขียบม่วงดิฉันอยู่ไสบุค่ะ พุ้นเน่ามันโยดถิ่มบักหลาย มันเน่าเพีย มึงแหน่เน่าโยดถิ่มพี้ พี้ พี้ จะว่าโยดหมด คุณแม่บ่มาเก็บไปบ่มพุ้น เน่าถิ่มหมดพุ้น เอ้ย เนาะ นี่ โอ้ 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 เหยียบผักหวาน นี่ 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 เห็นบ่ นี่ เอาเลย เอาเลย เนี่ย บ่มสุกอยู่ แก่แล้ว นี่ โอ้ย สุกแล้ว แตกแล้ว เน่าแล้ว นี่ บ่ทันแก่ปานใด บ่ทันแก่ปานใดพี่น้อง ใส่ละ ก็บ่ทันแก่ปานใด กล้วยสุกมีบ่ คือมีแต่เก้าหน่วย กล้วยเน่า นี่ค่ะ บักเขียบของกำค่ะ บักเขียบม่วงค่ะ บักเขียบสีม่วงค่ะพี่น้อง เคยเห็นบ่ บักเขียบม่วงค่ะ บักเขียบอัญมณี บักเขียบม่วง ยังบ่ทันแก่ค่ะ บักเขียบม่วง มีอีกบ่หน่วยแก่น่ะ นี่ บักเขียบม่วง ยังบ่แก่ บักเขียบม่วง ยังบ่แก่ค่ะ ยังบ่แก่ เออ บ่ได้ซ้ำ พุ้น หลาย หลายอยู่ นี่ บักเขียบม่วงค่ะ บักเขียบเขากำนี่ ยังบ่แก่ค่ะ นี่ต้นนี้ ต้นนี้แก่ไป ก็ยังบ่แก่คัก ยังบ่แก่จัด บ่มก็พอได้อยู่ แต่ว่ามันสิบ่แซ่บเนาะ มันสิสุกบ่แซ่บ เอาไว้นี่ละ เนี่ย เอ้ย หน่วยบักใหญ่ บักเขียบม่วง ยังบ่แก่จัด ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ พุ้น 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 ทั้งเทิงพุ้น อันนี้แก่แล้ว นี่ เอาได้ เอาได้ อันนี้ก็แก่แล้ว เนี่ย เอาได้ เอาได้ นั่นล่ะ โอ้ย หนาม หนามบักขามแปพี่น้อง โอ้ย อันนี้เน่าแล้ว โอ้ย โอ้ย มีตอพร้อม โอ้ย มีแตนพร้อม โอ้ย เลยสิตอดตากระเทย นี่ แก่ไปนี่ โอ้ย ยังบ่แก่ ยังบ่แก่ ยังไม่แก่จัด โอ้ย พุ้น หน่วยมันแก่อยู่พุ้น ไป ไป หมุนไป พาพี่น้องหมุนป่าไป นี่ นี่ หน่วยนี่เอาได้ แก่จัดแล้วนี่ ขาวแล้วนี่ ตาตีแล้ว ตาตีแล้ว นี่ แก่ไปนี่ เอ้า สุกแล้วตัวนี้ อันนี้สุกแล้วพี่น้อง เนี่ย สุกแล้วนี่ เห็นบ่ ตาตีเห็นบ่ นี่ แบบนี้บ่มสุก นี่ เออ นี่ก็บ่มสุกแล้ว ขาวแล้ว ขาวแล้ว ตาตีแล้วนี่ บ่มสุก นี่ล่ะ เออ นี่ก็บ่มสุกแท้ สุกแน่ 100% นี่ สุกแท้ หวานแท้ โอ้ย พี้เน่ากะพอง พี้ พี้ พุ้นน่ะเน่าแล้ว นี่ดิ อันนี้ดิ สุกบ่นี่ อันนี้ก็บ่มสุก โอ้ย สุกแล้วตัวนี้ บ่แม่นบ่มสุกนี่ สุกแล้ว สุกคาต้นแล้ว เพี้ย เบิ่งแหน่ สิได้เต็มคุบ่มื้อนี้ โอ้ย พุ้นเน่าแล้วพี่น้อง เน่าแล้วก็มี นี่เด้ บ่ทันแก่คัก ไปต้นใหม่ ไปต้นใหม่ ใส่ นี่อีกต้นหนึ่ง มีบ่นี่ต้นนี่ คุณหลอกดาว อ๋อ มีอยู่ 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 นี่ โอ้ โอ้ ต้นนี้หน่วยใหญ่ อ่ะ เนี่ย สุกแท้นี่ เห็นบ่ แตกแล้ว แตกแล้ว นี่เด้ อันนี้ทันได้แก่ ทันได้แก่ บ่มีแล้ว บ่มีแล้ว ต้นนี้เด้ นี่ มะเขียบม่วงค่ะ เนี่ย เนี่ย ตาตีแล้ว สุกแล้วนี่ อุ้ย สุกแล้วนี่ นี่ สุกแล้ว บักเขียบม่วง สุกแล้วค่ะ บักเขียบอัญมณี สุกแล้วค่ะ สุกแล้ว มีอีกบ่ บักเขียบม่วงค่ะ มีอยู่ ของบ่ทันได้แก่พุ้น เออ นี่ดิ แก่ไปนี่ ยัง หมุนกันเด้อ นี่ สุกแล้วนี่ สุกแล้ว สุกคาต้นนี่ บักเขียบม่วงค่ะ บักเขียบม่วง ปลูก 2 ปีเด้อค่ะ บักเขียบนี่ ปลูก 2 ปีได้กินหมากค่ะ พี่น้อง นี่ผักหวาน ผักหวานป่า นี่กำลังงาม นี่ก็ผักหวานป่าค่ะ ปลูกแซมกันอยู่นี่ค่ะ นี่บักขาม มะขามเทศค่ะ บักขามแปร นั่นก็ผักหวานป่าค่ะ ปลูกแซมกันอยู่ ผสมกันอยู่นี่ นี่ก็ผักหวานป่าค่ะ เกือบมันเหยียบ นั่นก็ผักหวานป่าค่ะ เป็นดง นี่ก็ผักหวานป่าค่ะ เป็นดงอยู่นี่ นี่ สุกไปนี่ แก่ไปนี่ ยังบ่แก่ ปุกโลด นี่ โอ้ย แก่แล้ว หน่วยนี่แก่แล้ว อยู่ขี้ดินตกปุกโลด ผักหวานป่าอยู่ข้างในพุ้น หกๆ พุ้น แก่ไปนี่ ยังบ่แก่ ง่าหักกะพอง โอ้ย ขออภัยในความสั่นเด้อค่ะพี่น้อง กล้องจะบ่นิ่งปานใด นี่ แก่แล้วเห็นบ่ คันมันแก่มันจะเป็นแบบนี้ นี่ มีอีกบ่ มีอีกบ่ หาซอยกันนะพี่น้อง หาซอยสาวจงอางเด้อค่ะ นี่ โอ้ย เน่าแล้ว บ่เอาดอก สุกแล้ว นี่เด้ ยัง นี่เด้ นี่ก็ยัง ยุงก็หลายพี่น้องเอ้ย เนาะ บักเขียบเน่าคัก บ่ได้มาห่อ หนอนกะเจาะ ยาก็บ่ได้ฉีดพุ้น เน่าหมดแล้วทั้งเทิงน่ะ นี่ เป็นจั่งใดนี่ แก่ไปนี่ โอ้ โอ้ จั่งมาเอารอบหน้า พุ้น นี่ก็ผักหวานเด้นี่ ปลูกแซมกันไว้ ปลอดสารพิษคัก นี่ แก่บ่นี่ แก่อยู่ เอา ลายตาบ่พี่น้อง แก่บ่นี่ โอ้ย นี่สุกแล้ว นกเจาะ นกก็มาเจาะกินคือกัน พุ้น อยู่สูงๆ พุ้นหน่วยนั่น นี่ นี่ เนี่ย ตาตีเห็นบ่ ตาตีมาหญ้าอยู่นี่ นี่ ตาตีแล้ว เนี่ย นี่ นี่ ที่เต็มกระคุแล้วพี่น้อง เทิงบักเขียบขาวก่ำ เทิงบักเขียบขาว นี่ บักเขียบขาวก่ำได้สามหน่วยที่ใดบุ ต้นนี้มีบ่นี่ ปลูก 2 ปีค่ะ ได้กินหมากค่ะ ยามฝนสิล่ะ ปลูกเลย ลงขี้ดินไปเลย บ่ทันตีปานใด รอบหน้าจะมาเอา พุ้น อยู่ในหกๆ พุ้น บ่กล้าเข้าไป ขี้คร้านหม่นเข้าไป คันคาย พุ้น พุ้น เต็มอยู่พุ้น ไป หม่นไปพี่น้องบัดนี้ ได้อีกหน่วยหนึ่ง บ่ค่อยมีพี่น้อง เพราะว่ามีฮอยคนหม่นป่าเข้ามาอยู่ เป็นฮอยอยู่ ฮอยคนหม่นป่าเข้ามา สงสัยคนก็จะมาเก็บเอาคือกัน ผู้ใดเพิ่นบ่มีเนาะ เพิ่นก็สิมาลอยเก็บเอาคือกัน ก็บ่ว่ากันค่ะ มันหลายค่ะ บ่ได้ขายดอก กินก็กินโลด แต่ว่าจ่งไว้ให้เจ้าของสวนกินนำเท่านั้นล่ะ เนี่ย มันเป็นเพลี้ย โอ้ย สุกแล้วบ่เอา มีฮอยคนเข้ามาอยู่ นี่ โอ้ย สุกแล้ว สุกแล้วพี่น้อง นี่ก็สุกแล้ว นี่ แตกแล้ว พุ้น อยู่สูงๆ พุ้นเอาบ่ได้ดอก เอาบ่ถึงค่ะ พี้ ทางพี้ก็มี นี่ก็ผักหวานเด้นี่ นี่ก็ผักหวานค่ะ ผักหวาน มีบักนาว บักนาว ฮกๆ แบบนี้ก็มีประโยชน์อยู่เด้ค่ะ ปีกายนี่ได้ขายบักนาวหน่วยละ 5 บาทเนาะพี่น้อง บักนาวแพง เนี่ย ปีนี้บักนาวบ่ดกปานใด มันฮก บ่ได้มาถางหญ้าทำความสะอาด เนี่ย โอ้ย มดแดง มดแดงแฝงพวงน้อยหน่า โอ้ย มดแดง โอ้ย พี่น้อง มดแดง เดี๋ยว เดี๋ยว แก่ ตาตีแล้ว พุ้น ส่องซอยกันพี่น้อง เต็มกะคุเลยเด้ค่ะ ยังบ่ทันได้เคิ่งอยู่เด้นี่ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิเอาเมือได้ โอ้ย ตายแล้ว เอากะคุมาหน่วยน้อยโพด นึกว่ามันจะบ่มีบักเขียบ นึกว่ามันจะเน่าหมดแล้ว ที่ไหนได้มันมีอยู่ นี่ โอ้ย แมงเจาะ แมงเจาะเอาถิ่ม ไป มนป่าไปอีกพี่น้อง นี่ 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 เน่าไปนี่ โอ้ย เน่าแล้วพี่น้อง โอ้ย เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ เน่า เน่าแล้วค่ะ บ่ได้ นี่ โอ้ย นี่ก็เน่าแล้วค่ะ บ่เอา เฮามีตัวเลือกเยอะค่ะ บ่สนใจค่ะ อันสุกๆ บ่เอาค่ะ มีหนอน มีตัวเลือกเยอะค่ะ เพราะฉะนั้นเราไม่สนใจนะจ๊ะ โอ้ ตำกล้องค่ะ ถ่ายเอง เทิงถ่ายเทิงเก็บเนาะ ขออภัยพี่น้อง ในความแบบว่ากล้องสั่น นี่ โอ้ย กล้องก็สั่น บ่ได้มาตรฐานเลย สาวจงอาง เดี๋ยวสิไปซื้อไม้กันสั่นอยู่ แต่ว่าไม้กันสั่นแพงๆ พู้นอยู่เทิงๆ พุ้นหลายคัก นี่บักนาวมีนิดหน่อยค่ะ ปีกายนี่เหลืองเต็มต้นอยู่ ดิฉันเก็บไปขายหน่วยละ 5 บาท ปีนี้บ่มีนี่ เครือตดหมาคุ้มมัน เครือตดหมาคุ้ม นี่เด้ ตาตีไป บ่รอบหน้าจั่งมาเอา มึงแน่ เต็มกะคุแล้วพี่น้อง พุ้น เหลืออีกพุ้น ตั้งว่าเคิ่งสวนเฮ็ดจั่งใด สิเอาเมือได้บัดนี้ เต็มคุแล้ว เฮ็ดจั่งใดล่ะค่ะ อุ้ย โอ้ย สุกแล้วพี่น้อง นี่ มีฮอยนกจิกใหม่ๆ อยู่ บ่เอาดอก มาเอาไปกินซอยสาวจงอางเด้อพี่น้องเด้อ มะเขียบพอได้กินอยู่ค่ะ แต่ว่าบ่โสภาพีปานใด อันนี้ฝรั่งนะคะ มันก็เป็นหน่วยน้อยๆ พุ้นที่สูงๆ ปลายดอแด้พุ้น ไปต่อค่ะ ไปต่อ นี่ ตาตีแล้วนี่ เอาได้ เอ้า หล่นแล้ว หน่วยนี่ตกปุกโลด โอ้ย มึงมันสุก สุกคาต้น ตกปุกโลด บิดหน่วยหนึ่ง หน่วยหนึ่งตกลงมา โอ้ย พี่น้องเอ้ย อันนี้บ่ลำไยค่ะ โอ้ย หกคัก มื้อใดว่างๆ ว่างๆ สิมาถางออกอยู่ ไป ไป ไปต่อพี่น้อง ไปต่อ เต็มแล้วพี่น้อง บ่มีแนวใส่ค่ะ มื้อรุ่นจะมาเก็บใหม่เนาะ เต็มแล้วค่ะ มีทั้งสีม่วง มีทั้งสีขาว มะเขียบม่วงกับมะเขียบขาวค่ะ เต็มแล้ว บ่มีแนวใส่ มื้อรุ่นจะมาเก็บเอาใหม่ บ่ไหวค่ะมื้อนี้ เต็มแล้ว นี่ก็ผักหวานเพีย โอ้ เขียดต้นหมาคุ้มมัน โอ้ย นี่ มะเขียบม่วง นี่ มะเขียบม่วงค่ะ มะเขียบม่วง มะเขียบม่วง นี่เด้ มีบ่นี่